รับซื้อจริงเหรียญ10 บาทหาง่ายๆดูแค่พศรับซื้อทันทีจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆรักสะสมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทอีกพศหนึ่งนะ ที่หาง่ายมากๆนะครับแล้วก็รับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นพศอะไรนะครับรวมถึงจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญ10 บาทนะครับหลายๆแบบที่เพื่อนๆส่งรูปมาขายนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับหรือว่าขายพระเครื่องนะครับ ขายแบงค์ขายพระบูชาไปให้เหมาพระบ้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับพระหลักพระย่อยพระนิยมพระไม่นิยมผมรับซื้อหมดนะครับก็บนมุมขวาเลยครับหน้าจอมุมบนขวาเนี่ยก็สแกน QR code นะครับเป็น LINE ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ได้เล่น LINE นะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 นะครับเบอร์นี้โทรได้นะแล้วก็ add ไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือจะอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น ID Line นะครับ @157 นะครับ nfmfj นะครับตามหน้าจอเลยผมขึ้นไว้หมดแล้วนะครับช่องทางการติดต่อนะครับรับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงนะไม่ใช่มิจฉาชีพไม่เรียกรับเก็บเงินใครด้วยนะครับไม่ต้องทำใบรับรองอะไรทั้งนั้นนะครับจำไว้ว่าถ้าจะขายพระหรือขายเหรียญให้กับผมนะครับต้องได้ตังค์จากผมเท่านั้นนะครับผมจะไม่ไปเรียกเก็บเงินที่ใครนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ไปดูที่บ้านครับก็โทรมาพูดคุยกันได้นะผมรับซื้อจริงนะครับในราคาที่คุณพอใจนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องวันนี้เลยแล้วกันนะครับไปกันแบบเร็วๆเลยเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องคำถามก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมมาตอบคำถามให้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยส่งรูปเหรียญแบบเดิมๆมาให้ผมดูนะครับเหรียญไหนที่ผมไม่ได้รับเนี่ยผมก็จะมาเอามาทำคลิปไว้ให้นะครับจะได้แบ่งปันความรู้นะครับว่าแบบไหนที่ทางร้านรับหรือแบบไหนที่ทางร้านไม่รับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ นะครับเหรียญแบบนี้นะครับนี่เหรียญแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบมองว่ามันเป็นเหรียญปั๊มไม่ติดหรือเหรียญที่เป็น error coin อะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นป่ะนะครับเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้นี่เรียบๆทางด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับทางร้านผมไม่ได้รับซื้อนะทางร้านผมไม่ได้รับซื้อนะครับอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็นเหรียญที่นะครับมันไม่ใช่ปั๊มไม่ติดนะครับเหรียญแบบนี้คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะครับแล้วก็ โดนเจียโดนอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นนะเอาเป็นว่ามันไม่ใช่เหรียญที่ผมรับซื้อแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่า มีทางเพจไหนหรือร้านไหนที่เขารับซื้อเนี่ยก็ลองติดต่อเขาดูนะครับแต่ทางผมไม่ได้รับซื้อนะเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะได้ข้อมูลมาจากอีกที่นึงนะครับแล้วเอามาขายอีกที่นึงนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะที่เขาจะรับซื้อนะครับอย่างเพื่อนๆไปได้ข้อมูลอีกช่องนึงมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอามาขายช่องผมอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะบางทีเขารับซื้อกันคนละอย่างนะครับช่องผมก็อาจจะรับซื้ออีกอย่างนึงช่องนั้นก็อาจจะรับซื้ออีกอย่างนึงก็ต้องติดต่อช่องที่เขารับซื้อให้ได้นะครับ นะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบว่า เฮ้ยเราจะขายให้ช่องนี้นะครับเอาของช่องนี้ไปขายช่องนั้นอะไรเงี้ยเขาไม่รับอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เขาไม่รับนะถ้าไม่ใช่เหรียญที่มันแบบ เป็นปีที่มันหายากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองพิจารณาดูครับแบบนี้นะครับไม่มีราคานะเนี่ยนะครับแบบที่แบบไม่ติดเนี่ยนะครับแบบนี้นะไม่มีราคานะครับผมก็จะเอาเหรียญพวกเหรียญอย่างเงี้ยมาให้ดูนะครับนี่อย่างเงี้ยขวามือเนี่ยนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ใช่เหรียญที่เป็น error นะครับนี่เหรียญเนี้ยนะครับเหรียญนี้คือเหรียญที่โดนเครื่องมือมาแน่นอนนะครับนี่เห็นป่ะนะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นรอยเจียอย่างเงี้ยนะครับก็คือเหรียญชำรุดนั่นเองนะครับเหรียญอย่างนี้ดูง่ายนะครับเหรียญอย่างนี้ชำรุดเห็นป่ะนี่นะครับแต่บางคนอาจจะแบบเป็นนักสะสมหน้าใหม่หรือบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับหรืออาจจะเข้ามาวงการนี้ใหม่ๆก็อาจจะมองว่า เหรียญแบบนี้เฮ้ยมันแปลกมันหายากหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนี่นะครับแบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะผมมองว่ามันเป็นเหรียญที่ ไม่ได้เกิดจากการผลิตผมก็ไม่รับซื้อนะครับนี่เห็นป่ะนะครับเห็นไหม อย่างนี้ยังไม่มีราคานะครับสำหรับร้านผมนะครับยังไม่มีราคา นะครับ ไปดูที่เหรียญต่อไปนะครับไปกันแบบเร็วๆนะครับ ไปดูที่เหรียญต่อไปนะ ซึ่งผมก็มีให้ดูนะครับมีให้ดูหลายๆแบบหน่อยละกันนะครับวันนี้มาแบ่งปันความรู้ไปเลยนะครับดูช่องผมได้รับความรู้แน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้จริงๆไม่ได้มาโกหกนะครับเหรียญแบบนี้นะครับนี่ที่มีร่องนะครับนี่ที่มีร่องอย่างนี้นะครับนี่เหรียญที่มีร่องแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเกิดในปีพ.ศ. 2532นะครับซึ่งพบเจอบ่อยเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นปี32ปุ๊บนะครับจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นร่องแบบนี้ซึ่งนะครับถามว่ามันผิดพลาดจากการผลิตใช่ไหมใช่นะครับผิดพลาดจากการผลิตแต่ถามว่ามีราคารับซื้อไหมยังไม่มีราคารับซื้อนะครับสำหรับทางร้านผมนะแต่นะครับเวลาผมเจอเหรียญแบบนี้ผมก็เก็บนะครับผมก็เก็บเพราะว่ามันเป็น error นะครับแต่อนาคตเราไม่รู้นะครับว่ามันจะมีราคาหรือไม่มีราคาเพราะว่าปี32เนี่ยผลิต เยอะมากๆแล้วกันนะครับผลิตน่าจะเป็น100 ล้านเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแบบนี้ นะครับมันก็เลยอาจจะมี ข้อผิดพลาดนะครับหรือเป็น error ออกมาแบบนี้นะครับซึ่งพบเจอได้บ่อยนะครับนี่ แบบนี้นะครับเห็นไหมมีช่องว่างระหว่างทองเหลืองกับนิกเกิลนะครับเห็นไหมอย่างนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับแบบนี้ก็ยังไม่มีราคารับซื้อนะแต่ถามว่าเก็บไว้ได้ไหมก็ถ้าเราชอบก็เก็บไว้ได้นะครับเพราะว่ามันผิดพลาดจากการผลิตนะครับแต่แค่ยังไม่มีราคารับซื้อแค่นั้นเองอันนี้คือมาแบ่งปันความรู้ให้นะครับแต่ถ้าผมเจอผมก็เก็บนะ ผมก็เก็บเป็นเงินออมนะครับไม่ได้เก็บแบบไปคิดมากนะเก็บแบบที่เราชอบนะครับ นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะบางเหรียญนะเพราะว่ายังไงมันก็ เป็นเหรียญที่นะครับ เราได้มา10 บาทยังไงมันก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับยังไงมันก็มีมูลค่าเท่าหน้าเหรียญนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีเพื่อนๆนะครับส่งมาถามบ่อยมากว่าผมรับซื้อไหมนะครับแบบนี้นะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกดูยังไงครับเหรียญที่ระลึกต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับต้องหันหน้าขึ้นเหมือนกันนะเห็นปะนะครับเหรียญที่ระลึกจะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไปพระเศียรจะกลับนะครับบางคนจำสับสนกันนะว่ามันถ้าว่าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้มันมีราคาหรือเปล่าถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้จะเป็นพระเศียรตรงทุกเหรียญนะครับ จะเป็นพระเศียรตรงทุกเหรียญจะไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับเมื่อไหร่อย่างนั้นมีราคารับซื้อแน่นะครับหลักร้อยถึงหลักพันนะครับขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญ นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับตอนนี้ทางร้านผมยังไม่ได้รับซื้อนะนอกจากว่านะครับเพื่อนๆมีเป็นถุงนะครับสภาพ UNC อย่างนั้นถึงจะพิจารณารับซื้อนะแต่ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมันมีหลายบล็อกด้วยนะครับมีทั้งบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะแต่ผมยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับนี่ก็ลองศึกษาดูแต่ผมไม่ได้รับนะนอกจากมาเป็นถุง UNC 100เหรียญอย่างนั้นถึงพิจารณารับซื้อนะถ้ามาเหรียญเดียวอย่างนี้ไม่รับนะครับ โอเคไปเร็วๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างก็เป็นเหรียญที่แบบว่าหาง่ายๆนะครับหาง่ายๆผลิต ถามว่าค่อนข้างเยอะไหมเยอะนะครับสำหรับเหรียญ10บาทถือว่าผลิตเยอะละกันนะครับนี่ ก็เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นแบบเนี่ยนะครับนิกเกิลกับทองเหลืองนะครับ2สีแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับเป็นปีพ.ศ. 2544นะครับแบบนี้ที่ผมรับซื้อนะ พลิกมาด้านหลังปุ๊บเป็นปี44ผมรับซื้อเลยนะครับเหรียญ10บาทพ.ศ. 2544นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดจะอยู่ที่นะครับ 2,060,000 เหรียญนะ 2,060,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับเยอะนะถ้าเทียบกับเหรียญ10ทั่วไป2ล้านกว่าเหรียญถือว่าเยอะนะครับและก็เป็นตัวติดอันดับที่7นะครับในเหรียญหายากนะครับของเหรียญ10บาทนะครับอันนี้เป็นตัวติดลำดับที่7นะครับที่หายากนะครับ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนต้องมีแน่ๆนะครับสำหรับเหรียญ2544แบบนี้นะครับแต่บางคนอาจจะมีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่นะบางคนเก็บมานานผมมั่นใจว่ามีคนที่มีแบบมีเป็นร้อยๆเหรียญแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญปี44นะครับเพราะว่าเก็บมานานนะครับราคานะครับที่รับซื้อตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญแบบสภาพสวยสภาพโอเคหน่อยนะครับก็อยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ15บาทนะครับถึง20บาทแล้วแต่สภาพเหรียญนะแต่ถ้าสภาพเยินๆหน่อยก็อาจจะได้ราคาเท่าหน้าเหรียญหรือว่าแพงกว่าหน้าเหรียญนิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่านะครับเหรียญ10บาทปี44เนี่ยราคารับซื้อแพงกว่าหน้าเหรียญละกันนะครับแต่ราคาจะอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นหลักนะครับก็อยู่ที่15ถึง20บวกลบนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็เป็นหลักร้อยนะถ้าเป็นสภาพใหม่ UNC นะอันนี้ต้องแยกก่อนนะครับบางคนอาจจะมองว่าเหรียญตัวเองใหม่ก็จริงแต่ใหม่แบบไหนนะครับใหม่ที่เป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วยังใหม่อยู่หรือว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับต้องแยกให้ออกนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีนะครับเหรียญพวกนี้นะครับที่ผมรับซื้อก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับผมจะประเมินเองนะครับคนซื้อจะประเมินเองอย่างผมเนี่ยนะครับผมจะดูเองว่าเหรียญนี้มัน สภาพเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าถ้าให้เพื่อนๆดูบางคนก็จะมองว่าของตัวเองสวยทุกคนนะครับแต่ถ้าผมที่ผมมองเหรียญมาผมผ่านเหรียญมาเยอะผมจะรู้ว่าเหรียญไหนสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ นะครับดุลยพินิจของผมละกันเพราะผมเป็นคนซื้อนะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมพูดตรงๆนะครับ นะครับถ้ามีก็ส่งมาขายได้นะครับถ้ามีก็ส่งมาขายได้นะเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนถ้าเอาเป็นแบบทั่วๆไปนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่มีคนรับซื้อนะครับแต่ช่องผมรับซื้อแล้วนะครับเริ่มรับซื้อแล้วแต่ก็อาจจะรับจำนวนที่แบบจำกัดนะครับถ้าได้มาเยอะๆเมื่อไหร่ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะนะครับมันได้เข้ามาในสต็อกเยอะๆเมื่อไหร่ผมก็อาจจะหยุดรับซื้อได้นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ สำหรับคนที่แบบว่ากดติดตามช่องผมเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับที่แบบเข้ามาดูคลิปผมเร็วหน่อยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าในกลุ่มต่างๆอาจจะยังมีคนที่ซื้อน้อยนะครับอาจจะยังมีคนที่รับซื้อน้อยหรือว่าอาจจะยังไม่มีเลยก็ได้นะตอนนี้ผมรับซื้ออยู่ก็ถ้าเกิดมีก็ส่งมาขายได้นะครับแต่ถ้านะครับเพื่อนๆมีแค่เหรียญเดียวล่ะนะครับอยากจะขายบ้างอะไรเงี้ยก็ลองหาเหรียญ10บาทรุ่นอื่นมาผสมดูก็ได้นะครับอย่างเหรียญ10บาทที่ผมรับซื้อตลอดนะครับก็เป็นเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2541 แบบนี้ผมรับซื้อตลอดนะครับแบบนี้ผมรับซื้อตลอดนะตกอยู่ที่เหรียญนึงก็ประมาณ40 50แล้วแต่ช่วงตลาดละกันนะครับอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ40 50ประมาณนี้นะครับสำหรับปี 2541 นะครับราคาขึ้นอยู่ที่สภาพตลาดนะครับขึ้นอยู่ที่ความต้องการของตลาดนะราคามันมีขึ้นมีลงนะครับผมจะบอกราคาให้คร่าวๆประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับราคาก็จะดีแน่นอนนะครับราคาหลายๆร้อยนะครับหรือว่าถ้าเป็น UNC เนี่ยก็ราคาประมาณ1,000นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพเลยนะสำหรับเหรียญ 2541 นะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมรับซื้อตลอดเวลานะครับถ้ามีก็ส่งรูปมาขายได้นะครับก็ส่งรวมๆกันมาได้นะครับเหรียญปี 44นะครับปี 41อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผสมผสมกันมาได้นะครับก็ไล่ดูคลิปเก่าของผมก็ได้นะที่ผมลงไว้นะครับลงขายเหรียญไว้นะครับก็ลองดูได้นะครับ พอดีกล้องสั่นหน่อยนะครับกล้องสั่นหน่อยนะต้องขออภัยนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งที่ผมรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเนี่ยนะครับปี42นะครับก็รับซื้อนะครับปี34ก็รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับที่ยังรับซื้ออยู่นะครับแต่เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ15บาทถึง20บาทนะต้องเป็นเหรียญสภาพดีสภาพสวยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็ให้ราคาเกินหน้าเหรียญนะต้องมีเยอะๆนะครับเหรียญพวกนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญที่นะครับตลาดต้องการไม่ได้มีเหรียญที่แบบเป็นความต้องการของตลาดเยอะนะครับเป็นเหรียญแบบทั่วๆไปนะครับ อันนี้ผมก็รับเข้าอยู่นะครับเข้ามาเก็บเป็นสต็อกนะครับเผื่อมีลูกค้าอยากซื้อผมก็จะได้มีของไว้ขายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ราคาต่างๆนะครับที่ผมรับซื้อในคลิปเนี่ยเป็นราคาของพ่อค้านะครับคนกลางนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับไม่ใช่นักสะสมนะครับอะไรอย่างนั้นนะครับผมซื้อมาบางอย่างผมก็เก็บบางอย่างผมก็ขายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจไว้เลยนะอันนี้ต้องเข้าใจไว้เลยนะครับจะให้ไปรับซื้อ ราคาของนักสะสมไม่ได้นะครับจะให้ไปซื้อราคาสูงๆเหมือนของนักสะสมไม่ได้นะผมพูดตรงๆเลยนะครับซื้อของมาต้องมีกำไรนะครับถ้าไม่มีกำไรก็ คงไม่รับซื้อนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะอันนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจไม่ดราม่าว่าทำไมรับซื้อเท่านู้นเท่านี้เก็บไว้ดีกว่านะครับอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะถ้าเกิดคุณไม่พอใจจะขายคุณก็เก็บนะครับไม่ต้องมาแบบว่าพิมพ์คอมเมนต์ลบๆอะไรในคลิปผมอะไรเงี้ยนะไม่ต้องมาดราม่าเอาง่ายๆนะครับราคาไหนที่เราขายได้เราอยากขายเราก็ขายนะครับมันความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคิดแค่นั้นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ เผื่อมีคนที่เข้ามาใหม่นะครับนี่ กล้องสั่นนะวันนี้อ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมรับซื้ออยู่วันนี้นะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับปี 2544 นะครับแบบนี้เลยนะครับ ที่รับซื้อล่าสุดนะรับซื้อจำนวนจำกัดนะครับถ้าได้มาเยอะๆเมื่อไหร่ก็อาจจะปิดรับซื้อนะบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ2544นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดจะอยู่ที่ 2,060,000 เหรียญนะซึ่งถือว่าเยอะนะครับราคานะครับถ้าเหรียญสวยหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 บาทนะครับ นี่นะครับ วันนี้กล้องสั่นมากนะครับต้องขออภัย นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็อยู่บนหน้าจออยู่แล้วนะครับสแกนได้ทั้ง QR code Line นะครับแล้วก็มี Line ID หรือว่าถ้าไม่ได้เล่น Line นะครับเป็นผู้สูงอายุหน่อยนะครับถ้าอยากให้ไปดูเหรียญนะครับหรือไปดูพระเครื่องที่บ้านพระบูชาไปเหมาพระบ้านพระเหรียญพระยอดนิยมพระไม่นิยมนะครับพระหลักพระย่อยอะไรเงี้ยผมรับซื้อได้หมดนะครับถ้าเจ้าของพระอยากขายให้ผมผมก็รับซื้อได้ถ้าคุยราคากันได้นะครับผมพร้อมจบให้หมดนะครับทุกกรณีนะไม่ว่าจะเป็นพระบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรืออยากให้ไปดูที่บ้านนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 นะครับ นะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์มาได้เหมือนกันนะครับ add ไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้นะครับติดต่อมาได้ง่ายๆนะครับช่องผมติดต่อง่ายๆรับซื้อจริงนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องออกใบรับรองไม่มีเรียกเก็บเงินอะไรของใครทั้งนั้นนะครับจำไว้ว่านะครับถ้าผมจะซื้อของใครนะครับคุณต้อง ได้เงินจากผมอย่างเดียวนะผมจะไม่มีไปเรียกเก็บเงินที่ใครนะครับต้องระวังด้วยนะครับถ้าเกิดใครเรียกเก็บเงินกับเราเนี่ยเราคิดไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ ผมไม่เรียกเก็บเงินที่ใครแน่นอนนะครับไม่มีเก็บค่าน้ำมันค่าเดินทางไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับไปให้ฟรีๆไปดูให้ฟรีๆนะครับถ้าซื้อขายกันได้ก็ซื้อนะครับซื้อด้วยเงินสดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ